อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่า ในตัวของการจัดการในเรื่องของขนาดเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ผมเรียกว่าเป็นกล่องปรับขนาดนะมันจะชื่อว่า Transform นะครับ สมมติว่าเราอยากจะขยายเนี่ยผมอยากจะขยาย ข้อความตัวนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะ ก็เราสามารถไปที่ edit นะครับแล้วเราก็เลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า Transform ได้นะ นะครับเลือกเป็น Free Transform ก็ได้นะครับ เรียกว่า bounding box นะครับตรงนี้มีกล่องขึ้นมานะครับขึ้นมาครอบวัตถุที่เราต้องการจะปรับไซส์ต่างๆอยู่นะ ถ้าเราต้องการขยายเนี่ยเราเลือกปรับกล่องไหนก็ได้ครับเราเอาเมาส์ไปจิ้มที่กล่องไหนกล่องหนึ่งก็ได้นะ นะครับกล่องที่ผมหมายถึงก็ สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ลากกดซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากเพื่อปรับขนาดนะครับ ถ้าเราเลือกตรงกลางนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดปุ่มชิปอะไรค้างไว้ก็ได้นะครับมันจะรักษาสัดส่วนเดิมไว้อยู่นะ เมื่อปรับเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนก็ได้นะครับ กดปุ่ม enter บนคีย์บอร์ดก็ได้ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับก็คือ transform เนี่ยก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการปรับขนาดวัตถุนะไม่ไม่ไม่ได้เฉพาะข้อความนะครับคือไม่ว่าจะเป็นรูปทรงก็ได้นะเมื่อกี้คีย์ลัดก็คือ Control Alt T ใช่ไหมครับเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ